เจ้าเจ้า อันนี้มันชื่ออะไรแล้ววะคนร้องอ่ะ
ไอ เดวิด
อ๋อเออเออ
ไอเดวิดอินทีเอออ้าว สวัสดีครับ
ใครใช้มึงใส่แว่นเนี่ย
อ่า โจทย์คือ sub brand sub brand คืออะไรวะพี่
แบรนด์พี่แบรนด์น้อง
แบรนด์พี่แบรนด์น้องไง
เออ
อะไรล่ะอ้าวนี่นี่
เอาคู่แรก อะไรวะ
เฮ้ยพี่ Spyderco ก๊อปปะเนี่ย
นั่น
เฮ้ยไม่ก๊อปมันไม่ใช่ยี่ห้อ Spyderco มันยี่ห้อเบิร์ด
นั่น
เฮ้ยผมไม่เคยเห็นเลยอ่ะมึงเคยเห็นได้อย่างนี้ใช่ไหม รูกลมใช่ไหม
นั่น
อันนี้อันนี้รูรูเรียวๆหน่อยเฮ้ยมันยี่ห้อเบิร์ด
อ้าว เอาตัวต่อตัวกันเลย
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ Spyderco แต่มันเป็นแบรนด์ล่าง ผลิตที่จีน
อืม
ราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่ง นะครับมีอยู่ในแคตตาล็อกของ Spyderco
นั่น
มันเป็นแบรนด์ล่าง Lexus มีโตโยต้าโอเคป่ะ
เออ
เออเท่านั้นแหละนะครับเอ้ยพี่มีอะไรอีกอ่ะมี
มีอีกเยอะ
จากมีแลนด์ไหม
อ่าแลน
อ่านี่แลนด์แบรนด์จีนขายดีมาก ไอเนี่ย ซาเลนมู ซาเลนมูภาษาจีนแปลว่าแผ่นดิน
อืม
แผ่นดินแปลเป็นภาษาอังกฤษ
แลน
land
นั่น เล่นกูซะแล้ว
นะครับ
อืม
มันเป็นอย่างนี้นี่คือที่มาของมันมันก็เป็นบริษัทเดียวกันนะแต่ว่าก็ก็ตามผมก็ฟังจากผู้รู้มาเพราะมันไม่มีประวัติให้อ่านเหมือนในพวกยี่ห้อพวกนี้
อืม อ่า
แต่อีกประวัติหนึ่งที่ผมไม่รู้นะเพราะส่วนใหญ่ถ้าคุณไปเจอมีดแลนฟังหนาหูมากมันเป็นบริษัทที่ผลิตมีดให้อเมริกันมาก่อนกูถามกูไม่เคยอ่าน
อืม
story เลย มันเป็นมีดแบรนด์แบบแบรนด์ล่างๆอ่ะ
เจ้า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 
มันก็ไม่มี story เหมือนอย่างนี้ใช่ไหมว่าที่มาที่ไปมาจากตรงไหนไม่เหมือน story อีเมอร์สัน
อืม อืม อ่า
เออว่าเริ่มต้นมาเป็นพวก martial art แล้วก็ออกแบบมีดมาอันนี้ไม่รู้จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันผลิตมีดให้อเมริกาหรือเปล่า
อ่า
แต่ story ฟังหูไว้หู
อ่า
แต่ที่รู้ๆมันทำที่จีน
นั่น
อย่าไปโกหกว่าทำอเมริกา
อืม
เท่านั้นเองนะครับคุณจะได้รู้ว่าชื่ออะไร มีอะไรอีกวะ Benchmade เอช เค
อ่า
แบรนด์แบรนด์บนแบรนด์ล่างเหมือนกัน
อ่า
เอช เค ก็เป็นแบรนด์ล่างเป็นแบรนด์น้องของ
ของเบนเมด
Benchmade
อ่า
เท่านั้นเองนะครับไม่ใช่ของแท้ของก๊อปอะไรหรอกเขาก็มีอีกหลายๆยี่ห้อเดี๋ยววันหลังเอามาให้ดูอีกแล้วกัน
อืม อืม เออ
นะครับวันนี้แบบ ติดขัดนี่นั่นโน่นหน่อยแล้วกันอ่ะนี่คือแบรนด์พี่แบรนด์น้องตามคำถามที่เพื่อนถามมา
อ่า
เออมันคืออะไรอ้าว สนใจเข้ามาในไลน์นะครับเป็นเพื่อนเรา MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ดูวิดีโอย้อนหลัง YouTube MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ คิดอะไรไม่ออกเข้า Google MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ขอบคุณครับ